ราปาริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตัง ปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมินจันตุสพเพปุเรนตุสังกปาจันโตปนาราโสยถามณิโจ ติราโสยถาเอวังหุนตุดีละอาจารย์ในวันนี้หากก็เป็นวันดีดิถีอันวิเศษเหตุว่า ราวิสังขารปีเก่าล่วงพ้นไปแล้วปีใหม่แก้ววันพยาวันมาจุจอดรอดเติงวัน ปากปีก็มาจุจอดรอดเติงบัดนี้ก็หมายมีชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลบ้านปงนำโดย พ่อกำนันอินสงชื่นคำพร้อมด้วย สารวัตรกำนันพร้อมด้วยผู้ใหญ่บ้านและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทุก หมู่บ้านในตำบลบ้านปงก็บ่ได้ละเสียฮีตบ่รีเสียประเวณีได้น้อมนำมายัง มาตุบุปผาราชาดวงดอกเข้าตอกดอกไม้ และน้ำสุคนโทตกะคันโทตกะคัมภีโรตกะและสัพพวัตถุทาน มาครวดสุมาคารวะยังพระศีลธรรมกรรมฐานในตนตัวแห่งเราบัดนี้ ตนตัวแห่งเราได้มีธรรมะเมตตาไว้นาปฏิฆาหับเอาแล้วว่าสนีแต่ดีหลีแม่นว่าท่านทั้งหลาย ได้เคยออกปากล้ำกำเหลือได้ขึ้นตีต่ำได้ย่ำตีสูงได้ประมาทะ ด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมได้สันจิจะก็ดี บ่ได้สันจิจะก็ดีผู้ข้าก็ขออโหสิกรรมอย่าได้เป็นนิวรธรรม กรรมอันแก่กล้าตัดหักเสียยังจันฟ้าและเนรปัน นั่นจงจังมีเตียงแต่เดรีและบะและบาตาแต่นั้นก็ขอ บุญกุศลที่ท่านทั้งหลายที่ได้กระทำบำเพ็ญแล้วในกาละครั้งนี้ก็ขอให้เป็น บันไดแก้วไก่ขึ้นสู่เมืองฟ้าเป็นมาแก้วตัวชื่ออาจารย์ในเป็นพระไทยพระหอเป็นมัคคะภาละกว้างต่อเนรปาน นั่นจงจังมีเตียงแต่ลีรีอยู่ก็ขอให้มีใจไปไหนมาไหน ให้มีโชคมีลาภปราบแพ้หมู่มารศัตรูขอได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติทุกภพทุกชาติแม้นว่าท่านทั้งหลายจะไปในจตุทิศะ อัฏฐทิศะวันตกวันขอกขอกใต้หนเหนือค้าขายไล่ล่องแอวบ้านตรงเมืองและอยู่ในบ้านจอหอเรือน ก็ดีก็ฮือได้อยู่จุ่มเนื้อเย็นใจพยะกังวลทั้งหลายก็อย่าฮือได้มี ตั้งเมื่อรับและเมื่อตื่นตั้งเมื่อยืนและเมื่อนั่งให้เป็นที่รักและจำเริญใจแก่คนและเทวดาทั้งหลาย แล้วเมื่อได้คำคงรุ่งเรืองไปด้วยโภคะธนะธนังสัมปติเข้าของเงินคำ แม้นว่าจะกินก็อย่าให้ได้ผานแม้นจากทานก็อย่าให้ได้ทานนั้นจงจังมีเที่ยงแต่ดีรีสัพพีติโยวิวันจันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวันวันตรายโย สุขีทีกายุโกภวะอภิวาทานะสิริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวทันติอายุวโนสุขังพลังสุมาคารวะตานัง นิพพานังปรมังสุขัง
วันนี้ก็เป็นวันดีพิธีอันวิเศษเหตุว่าอธิกันโตสังขารปีเก่า ความหลงโล้นพ้นไปแล้วปีใหม่แก้วได้มาจุมาจอดมารอดมาเถิงเถิงแต่เราเจ้าข้าท่านทั้งหลาย ผู้นำตำบลสมัยนี้ก็กำนันอิสมสิงห์คำพร้อมโดยพ่อหลวงผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยคณะกรรมการนะครับ วันนี้แม่บ้านประมาณไหนก็ บ่ได้ละเสียยังเหตุจารีตประเพณีได้พร้อมใจกันมาสุมาคารวะสละเก้าดำหัว <coughs> ส่วนตัวแห่งข้าพเจ้าปนาน แม่นว่ากาลเวลาที่ผ่านพ้นมาได้หนึ่งปีก็ดีสองปีก็ดี ได้ล่วงเกินซึ่งกันและกันโดยกายโดยวาจาโดยใจสันใดก็ดีก็ขออโหสิกรรมซึ่งกันและกันแบบให้ได้เป็นบาปเป็นกรรมขอทุกท่านทั้งหลายได้อยู่ดีมีสุขอายุมั่นยืนยาวตลอดปีตลอดไปเน้อ ต่อไปก็ขอเชิญรับพรทุกท่านทุกคนนะครับ <coughs> เอเมนาทุปะบุพาราชาตานังสุกันโทตกาตานังสัพพะริวาลตานังสมมาคารวะตานังกายกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังสันติตะโตสังอสันติตะโตสังอติตะโตสังอนาคตะโตสังปัจจุปันนะโตสังสัพพะปาปังวินาสันตุเอวังโหนตุโสนาติกากาละวันนี้ก็หากเป็นวันดีที่ทีอันวิเศษเหตุว่าอติกันโตสังขารปีเก่าก็ข้ามลงโล้นพ้นไปแล้วปีใหม่แก้วปัญญาวันปากปีปากเดือนได้มาจุมาจอดมาลอดมาเถิงเถิงแต่เราเจ้าข้าท่านทั้งหลายหมายมีพ่อกำนันอินสมสิงคำเป็นเก้าพร้อมด้วยผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสารวัตรกำนันคณะกรรมการพ่อบ้านแม่บ้านจุผู้จุคนท่านทั้งหลาย
แซวว่านะผมนับกุ้ง
บ่ได้ละเสียยังเหตุจารีตประเพณีตามตำนองกองแห่งอริยสัพพุริสเจ้าทั้งหลายผู้อันล่วงแล้วและเป็นมาในติกากาละเมื่อก่อนบัดเฮอผ่อนสูญหายท่านทั้งหลายได้ตกแต่งน้อมนำมายังตุปาบุภาราชาดวงดอกข้าวตอกดอกไม้น้ำอบน้ำหอมน้ำส้มปล่อย สัพพะเยื่องเครื่องขวดจานเครื่องดำหัวทั้งหลายมวลผงนี้เพื่อจักมาสมมาคารวะสละเกาดำหัวตนตัวแห่งผู้ข้าพ่อนานว่าสันนี้แต่ดีหลีบัดนี้ก็ได้ปฏิกาหารับเอาแล้ว แม่นว่าต้านทั้งหลายมีกรรมเจโตปณิธากรรมกรรมภาจนาโดยประการสันได้สมิจันตุจงปันอุดมสมราชดิถีทุกอย่างทุกประการน้ำจงจังมีเตี่ยงแต่ดีลีทั้งยามนี้ไปไปนาปีใหม่เดือนใหม่วันใหม่ยามใหม่ของเจ้าข้าท่านทั้งหลาย ได้อยู่ดีมีสุขให้พ้นจากอุปทวะกังวลโอนตรายพ้นจากข้อปีข้อเดือนข้อวันข้อยามข้อนานาต่างๆจงให้ได้ระงับขาดหายกายมาเป็นโสมะก็ได้ได้เป็นโสมะแล้วให้นำมายังโชคปีโชคเดือนโชควันโชคยามเจริญไปโดยอายุปีอายุเดือนอายุวันอายุยามอยู่ก็ขอมีใจไปก็ขอให้มีโชคมีลาภปราบแต่กระศึกศัตรูอยู่ดีมีสุขอายุมั่นยืนยาวหือได้ร้อยสาวขวบเข้าภาวาสานานจงจักมีเที่ยงแต่ดีหลีหือสมดังคาถาบาลีพระพุทธเจ้าเทศเทศนาว่าอายุวัฏโกจงหือมีอายุมั่นยืนยาวที่ข้าเที่ยงเต้าหือได้ร้อยสาวขวบเข้าภาวาสาธนวัฏโก จงหือมีเงินมีทองเข้าของสมบัติมั่งมูลต้นเต้าอุลานสิริวัฏโกจงหือมีสลีแปดประการครบถ้วนยัสสะวัฏโก จงหือมียศลาภล้วนก่อนโจมพระวัฏโกจงหือมีพละกำลังอุดมแข็งแรงทั้งภายในภายนอกวันนะวัฏโกจงหือมีผิวพรรณวันนะดุจหมอกโกตาเป็นที่รักของเทวดาและคนทั้งหลายสุขวัฏโกหือมีความสุขกายสุขใจ ประกอบไปด้วยกายกาสุขเจตสิกาสุขและพ้นจากทุกสองสิ่งกายทุกข์อันจะมาขอคนเก่งในตนเจตสิกกังวลอาจจะมาบังเกิดโดยเตจะกุศลส่วนบุญอันได้มาดำหัวนี่นาดีลำเลิศเฮอต้านทั้งหลายได้อยู่เป็นสุขไปเหมือนมากอย่าได้ถอยจากกำลังสลีโชคลับมีบ่หลายยกตั้งได้จีนได้ทานไปแต่ใจใจนะจงจักมีเที่ยงแต่ดีหลีภวะสัพพิติโยมิวัสสันตุสัพพะโลโกวินัสสตุมาเตภวัตวันตรโยสุขีทิคายุโกภวะอภิวาทานาสิริสานิจังวุฒาปจายโนจตาโลตมาวทันติอายุวันโนสุขังพลังสุมาคัลวะทานังนิพพานังปะละมังสุขัง อยู่ดีมีสุขทุกท่านทุกคนนะครับ